ครับวันนี้นะครับเมนูพิเศษอีกแล้วลาบปลากระสูบเมื่อวานนี่แหละครับพี่น้องครับผม เตรียมเครื่องมาแล้วต้นหอมซอย นะครับ ปลาทอดพริกผง ข้าวคั่ว สูตรโบราณ ยุคเก้าสิบ เสียงเป็ดเสียงไก่ก็ว่ามัน ข้าวหมดเลยก็เสียงร้องเซลล์ ผงนัวโอเค ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อย ไม่ใส่เลยไม่แซบเลย ใส่มากแบบเป็นเลี่ยนๆซะละ เป็นแบบนั้นได้
แต่ก่อนเราทำลาบเหนียวนี่เราไม่ทำ คั่วเอา
โอ้ยแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งคุณนะ คุโลเกเล่อยู่เอ้า เอาหุบเข้าไป มีอะไรใส่เข้าไปเหมือนอาจารย์หมึกแดงว่า หน้าตาเป็นลาบแล้วเลย เห็นไหมโอ้เป็นไงพี่น้องคือป่ะครับ มันจะลงมาในกระทะแล้วกล้องอะไร เสร็จแล้วป่ะเนี่ยเปรี้ยวไม่ได้ใส่ป่ะ
ใส่ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ คนไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่มะนาว
เอ้ยเส
อ่ะ
หมากับพ่อหมาเนาะฮานี่เนาะ
เสร็จแล้ว
เป็นไหน
อืมโอเคละ
เนาะ
แซ่บละ
แซ่บล่ะ
แซ่บละ
โอ้
พร้อมที่จะตัก ก็ส่งให้เจ
ครับ ฝากกดติดตามช่องจารย์โกยพากินหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ เออเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ อาหารบ้านเรา
เสร็จแล้ว
ครับผมลาบปลากระสูบ
ลาบปลา เสร็จแล้ว
ทีนี้ก็จัดถ้วยจัดจานแล้วหาผักมาพี่น้องวันนี้นะรายการ โอ้ลมแรงอีหลีครับพี่น้องวันนี้นะคุณนะ โอ้ ชวนว่ากรมอุตุว่าจะหนาวอีกแล้วงานโน่นพี่น้องเห็นไหมครับภูเขาไกลๆนู่นนะ เออ มีทุ่งนาใกล้ภูเขาพะฮั่น นู่น โอ้ทิวเขาอยู่ไกลๆนู่นแหละครับ บรรยากาศบ้านนานี่เป็นป่าอ้อยเขาก็ตัดแล้วล่ะ ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศครับ โอ้ ลมโกขนาดเลย บรรยากาศพี่น้องบ้านเรา อ่าพี่น้อง นี่ อ่าพี่น้องเสร็จแล้วครับบัดเตรียมตัวรับประทาน นี่ต้มหัวปลานะครับต้มหัวปลา นี่ลาบ ปลา นี่ขี้ของปลา นะครับผมผักแก้มเรา นะครับพี่น้องแซ่บๆตรงกันครับยำแมลงครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับมีกับข้าวอะไรแจ่มๆน่ากินน่ากินจะลงให้เพื่อนๆได้ดูทุกวันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ